สบายดีสบายดี p ี่พีเมือทุกคนในมือนี้น้องเปียก็มาแบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่สุดเลยเนาะเพราะอะไรเอ่ยคือในมือนี้สองน้องเปียมียอดซับซับใครถึงห0 0พันซับแล้วเย้ <c oughs> สั่นที่น้องเปียดีใจแล้วก็มีความสุขมันก็บอแปลกเนาะเพราะว่าปกติน้องเปียก็บกเคยคิดแล้วก็บอกเคยฝันว่าเออในวันหนึ่งที่น้องเปียก็จะมาฮอดอยู่จุดนี้ได้ขะนาะก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยและที่น้องเปียมาในมื้อนี้ก็มาเพื่อแสดงความขออบขอบใจมาอย่าง พี่พีเอฟซีเมื่อทุกคนเนาะบอกว่าจะเป็นพี่น้องฝันลาวฝันไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะที่คอยให้กําลังใจและสนับสนุนนะ้องเปียมาตลอดเนาะถ้าบม่มีพี่พีเอฟซีภูณหักทางไหลาองน้องเปียก็จะบ่มีวันมาถึงจุดนี้ได้เนาะก่อนจิมาฮอดจุดนี้ก็บ่แมนเหลือไงๆเลยสาหรับน้องเปียนะ้องมันพันเหนาพันทุกพันสุกพันฮอนมาหลาต่อไหลค้างเนาะบางครั้งน้นองเปียก็ร้องให้จนตาตื้อตาหง ก็เคยเป็นมาแล้วหลายครั้งเนาะแต่ที่ผ่านมาได้ทุกวันนี้ก็ย้อนอ่ามีกําลังใจจ้าพี่พีเอฟซีแล้วก็มีคำแนะนําดีๆจ้าพี่พีเอฟซีเนาะถ้าห้าวคาดกําลังใจบ่ห้ว่าตอนนี้น้องเปียก็จะอยู่จุดใดเจใดเนาะน้องเปียก็บ่หู้คือกัน อขอครอบใจจักใจอีลีเดอร์ที่คอยอยู่เคียงข้างบอกว่าจะเป็นตอนน้องเปียยำซุกแล้วก็ยังทุกเนาะคือยังทุกก็คือเวลาน้องเปียท้อก็พี่ๆก็เข้ามาให้กำลังใจน้องเปียตลอดเนาะทำให้น้องเปียแบบยิ้มอ้อมมาใหญ่เลยแล้วก็มีแหงซื้อต่อไปนะคือซองน้องเปียก็จาก 4, สี่พันซับหาห้าพันซับก็ใส่เวลาประมาณ สี uh, ường, ่เดือนเต็มๆเลยเนาะก็บอกไงเลยน้องเปียก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทําหรือว่าสิ่งที่กาลังเดินอยู่มันจีซ่าเนาะแต่ว่าน้องเปียก็บ่ได้ทอแล้วก็คิดเสมอว่าบ่เป็นอย่างเนาะถึงว่าจะเดินซ่าแต่ว่ายังดีกว่าที่ อาจจะหยุดเดินะนะสานั่นต่อไปน้องเปียก็จะพยายามสู้ต่อไปพี่พ FC ก็อยู่เป็นกำลังใจให้น้องเปียแบบนี้ตลอดไปเด้นอน้องเปียก็รู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเนาะที่มีเพื่อนเพื่อนพี่พีเอฟซีที่ยังฮักแล้วก็เอ็นดูน้องเปียมันแสดงออกอยู่บอลว่าเวลาที่น้องเปียลงคลิปในทุกๆคลิปขนาะมันจะมี คอมเมนต์ Comment, เข้ามาแบบเออให้กำลังใจแล้วก็วาอีทางนึงก็แบบให้กำแนะนำน้องเปียมาตลอดเนาะเออน้องเปียทำแบบนี้มันจะดีนะเออทำแบบนี้จะดีกว่าอันนี้ก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทำแบบนี้จะดีกว่ายอตัวอ,อย่างไงๆก็แบบนี้เนาะก็ทำให้น้องเปียนี่รู้สึกว่าโอ้ยมันมีคนเป็นห่วงแล้วก็อยากให้น้องเปียนี่ยทำได้ดีกว่านี้ขนาะน้องเปียก็รู้สึกแบบ ดีใจแล้วก็ก็สู้เต็มที่เลยเนาะก็ครอบใจคร <c oughs> อบใจหลายๆนะนเนาะน้องเปียก็บอกว่าจีบออย่างแล้วนะ้องจะครอบใจนะแต่ว่าต่อไปน้องเปียก็ยังอยากให้พี่ๆเอฟซี FC แบบเอออยู่เคียงข้างนะ้องเปียแบบนี้ตลอดไปคือทุกวันนี้นะก็อยู่ ให้กำลังใจน้องเปียแล้วก็อยู่กับน้องเปียนานๆนะอันใดที่น้องเปียฮ็ดบัตริ่บัตองก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เตือนแล้วก็ให้คาแนะนําน้องเปียได้ตลอดเลยเนาะน้องเปียก็หวังว่าพี่พีเอฟซีก็จะอยู่กับน้องเปียจนกว่าน้องเปียจีมียอดซับสไครตถึงหนึ่งหมื่นซับเนาะบ่หมายความว่าถึงหนึ่งหมื่นซับแล้วก็ให้หายไปหมดเลยเนาะก็อยากให้สองน้องเปียนี่อยาให้มีผู้ติดตามถึงหนึ่งหมื่นซับไวๆเนาะ ชมมืออื่นมือหือก็แหงดีนะซนั่นถ้าผู้ใดย,ยังติดตามคลิปนี้จนฮอตตอนนี้อยู่ถ้ายัางบ่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืม เข้าไปกดในตอนนี้เลยเนาะเพื่อจะบอได้พลาดคลิปดีๆจ้าน้องเปียแล้วก็เพื่อเป็นกําลังใจให้น้องเปียอีกนะแล้วก็สุดท้ายทยสุดน้องเปียก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆเมื่อทุกคนเนาะที่กําลังเข้ามาติดตามคลิปนี้อยู่ก็ขอให้มีความสุขหลายๆเนาะขอให้ จะเลินในนาทีการงานการเงินทุประการเดินร่ำรวยร่ำรวยเยมื่อทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้น้องเปียก็ขอลาพี่ๆไปก่อนเด้อพบกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามให้น้องเปียด้วยนะขอบใจหลายบลายบาย